ฮันยองอาเซโย ก็มาอยู่กับช่องคนคนหนึ่งผู้เห่อคูมเรนนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเราตั้งชื่อช่องแบบนี้ โอเคนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันก่อน วันนี้เราจะมา speed paint OC คิเมซุโนะยาอิบะ แล้วก็นำมาใส่ในชุดของผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองนะคะ ซึ่ง แรงบันดาลใจที่ได้เนี่ยก็มาจากใครหลายๆคนที่นำมาสคอตไปใส่ชุดของแอนิเมชันหลายๆแอนิเมชันแต่ว่าเราจะเอา OC เนี่ยไปใส่แทน ซึ่งความยากเนี่ยมันอยู่ตรงที่การลงแสงสี เพราะว่าเราเป็นคนที่เน้นโทนสีเข้มมาก มันก็เลยติดอยู่ตรงนี่แหละค่ะ ตรงโทนสีผม ก็คิดอยู่นานว่าจะลบออกดีไหม ก็ ต้องฝืนลงไป สุดท้ายมันก็ ดู work ดีนะ <laughs> ในส่วนของการลงแปรงปัดของ background เนี่ย เราจะใช้เป็นพู่กันนะคะ พู่กันลายจุดก็ที่มันจะเป็นนุ่มๆฟูๆ ไม่รู้สิ <laughs> คุยเองคนเดียวนี่มันสนุกใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของต้นไม้เราจะใช้ brush ใหม่ แล้วก็เอาสีของ Airbrush เนี่ยไป ปัดๆเพื่อ ให้ อะไรวะ ให้มันดูเข้ากับ background นะ เพราะว่า อันที่มันให้มาเนี่ยมันตัดคนละเฉดสีมากเลยนะ มันเหมาะกับที่จะใช้ในการวาดแบบ พวกโลกสวย แต่เราไม่ได้วาดโลกสวยไง เราก็เลยต้องลง brush เองเลย แล้ว เราก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เราค่อนข้างจะไม่ชอบใจก็คือการข้ามขั้น anatomy นะ คือเราลงข้ามขั้นจริงๆ ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แต่ว่าก็ลองลองวาดไปมันก็ได้อยู่แหละ เรียกได้ว่าต้องขอบคุณตัวแอปที่ให้ brush นี้มาจริงๆนะคะ มาแค่นี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปติดอนิเมะต่อแล้ว <laughs>